นี่คนปีผมกระสีมาหอดแล้ว น้องนิดมาน้องนิด มาถึงปุ๊บนะครับ ดูนะครับวิธีการก็จะมาดู
ลุกขึ้นมาได้เด้อค่ะลุกขึ้นมาเบิ่งได้เด้อ แล้วสิมองบ่เห็นเด้
นะครับ ถึงที่เกิดเหตุครับ ก็ทีมกู้ชีพก็จะมา ดูที่เกิดเหตุเสร็จแล้วก็ดูผู้บาดเจ็บก่อนประเมินผู้บาดเจ็บก่อนครับตอนนี้มีชีพจรขาหักด้านขวา เช่น ประเมินชีพจรก่อนมีชีพจรก็มีชีพจรแต่หมดสติ นะครับแล้วก็จับดูขา หัก วิธีการนะครับวิธีการคือ เจ้าที่หนึ่งคนจะบล็อกศีรษะเพื่อป้องกันกระดูกต้นคอเคลื่อน นะครับบล็อกให้นิ่งที่สุดแล้วเมื่อ ประเมินแล้วคนไข้ขาหักแต่เราต้องบล็อกคอก่อนนะครับบล็อกคอก่อนเดี๋ยวใส่ hard collar ก่อน ใส่ hard collar นะครับก็บล็อกคอ นะครับเนี่ยเห็นว่ารถผมก็จอดเคียงข้าง นะครับ เมื่อบล็อกคอเสร็จนะครับบล็อกคอเสร็จเรียบร้อย อีกสองท่านก็จะช่วยกัน ไปดามขา นะครับดามขา โดยขั้นตอนนะครับเจ้าที่ของเราจะไม่รีบนะครับจะทำไปตามขั้นตอน ว่าต้องไปเชียร์นะครับเร็วๆแน่คุณหมอเร็วๆแน่มันเจ็บมันบ่ต้องไปคิดแทนเขา นะครับเดี๋ยวคุณหมอเขาเช็ดให้เอง วิธีการเขาจะมีอยู่นะครับทุกท่านได้รับการฝึกมาอย่างดี นะครับได้รับการรับรองจากสปชนะครับหรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน นะ มันเหมือนสติซื่อๆมันบ่มีหอสตางค์คุณละคนขับอ่ะ นะครับ
คนบ่สติก็สิให้ห้อง
ก็จะทำการดามขาก่อนสมมติสถานการณ์ตอนนี้ก็คือขาหักนะครับขาหัก ไม่มีแผลอื่นนะครับนอกเว้นขาหักแล้วก็เสาหลักกิโลก็หักนะครับ มันแรงต่ำหลักกิโลหลักไล่นะครับ มันเจ็บแท้ว่ามันนอนยิ้มดีแต่คนไข้เลย
อาศัยเรา
เฮ้ยจังหวะจิตอาสาเนาะ โอเคโอเคดีมาก1 ใน 100นี่ไม่แบบนี้ นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะช่วยเหลือไปตามขั้นตอน วิธีการตอนนี้ครับถ้าเราเป็นญาติของผู้บาดเจ็บ ให้เตรียมเอกสาร ประชาชนนะครับ หรือ ก็ติดต่อญาติถ้าติดต่อได้ก็ให้เตรียมเอกสารมาแล้วก็ไปรอที่โรงพยาบาลหรือจะขึ้นรถไปกับทีมกู้ชีพก็ได้นะครับจากนั้นก็จะเป็นการยกเคลื่อนย้าย สถานการณ์นี้คือผู้บาดเจ็บขาหักด้านขวา นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีแผล ตอนนี้ได้สติกลับมาแล้วนะครับก็จะยกเคลื่อนย้ายโดยวิธีการนะครับก็จะเอาบอร์ดเข้าไปรอง บอร์ดเข้าไปรอง แนบแขนเข้าไปให้แนบกับลำตัวให้แน่นที่สุดนะครับ ลองนะถ้าเจ็บกับห้องเนี่ยเด้ออะเนี่ยเด้อ เจ็บเดี๋ยว สิได้ไหม แสดงว่าปกติเคยรถล้มเนี่ย มีไหมมีแผลไม่มีครับมีแต่เกลื่อน บ่มีแผลไม่แต่เกลื่อน นะครับ โอ้ ผู้บาดเจ็บนอนปั่นสอบตาย นอนเทียงคีรีอยู่กันเนี่ย นะครับจากนั้นก็จะใส่ บล็อกไว้ที่คอนะครับ ชิดหูเลย นะครับเดี๋ยวขั้นตอนก็จะมีอันที่จริงมันจะมีสายล็อกจากตรงนี้ไปที่หัวด้วยนะครับกันโยกแต่ทางนี้ทางนั้นสายมันขาดหรือมันหายอะไรผมก็จำไม่ได้กัน เขายืมไปหลายเจ้าหดมันก็เลยหาบ่พอสั่งสื่อพัฒนาได้ครับมันเป็นของ คุรุภัณฑ์ ของสาธารณสุขอันนี้ ทำไมถึงต้องล็อกให้แน่น เพราะป้องกันการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไม่ให้บาดเจ็บเพิ่มเติม ให้นิ่งที่สุดนะครับ ขา มันก็ว่าเจ็บอยู่เนาะกูพาให้ปานนี้มันก็เจ็บไปกูเนี้ย นอนเสืออยู่เลยนะครับล็อกให้แน่น นะ
เอาไปสิล่ะ
ไม่ต้องเอาออกนะ วันนี้ให้เขาสองกล้องให้ได้เนี่ย ให้หมวกกันน็อกอันหนึ่งกับเขาสองกล้อง กินนมกินยังไง
ที่บ้านกลับบ้านเลย
นะครับก็จะเอารถมานะครับ เห็นบ่ ถ้าเราไม่กดดันเจ้าหน้าที่นะครับวิธีการทำงานเขาผมดูเวลานาฬิกาตลอด ไม่ถึง3 นาทีนะครับนี่เสร็จแล้ว แต่ใจเขาหน่ะห่อนก็เวลาโหด จ้างโดนนี่เป็น10 นาทีแต่ว่ามาได้เทียเขากับมาอยู่เขากับซอยอยู่นะครับ อย่าไปไทยมุ่งมานั่นเป็นไปได้ก็คือตรงนั้นคือแบบการจราจรบุญ นะครับ มันก็ยกขึ้นรถ นับหนึ่ง สอง อึ๊บ ปะ ครับ ยกขึ้นรถไปเลย มัดไหม แน่นๆ เลย เออ เอาเชือกดำๆ ล็อกใส่คอมันไว้ มันก็จะว่าติง อยู่ไว้ข้างหน้า เอานอนอยู่นี่ก่อน ไปได้แล้ว ไปเอาลง เนี่ย มันเห็นยังไงหรอ มันมัดไปแห้งเหรอ มา มา โยนไปพี่ นะครับ นี่ก็เป็นการสาธิต ปรบมือให้ทีมวิทยากรหน่อยครับ นะครับ